ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักดานตำบลหนองแวกสุขาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเช้าวันเสาร์ที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับรำแก่หนึ่งกระสอบเหมือนเดิมนะครับ ภารกิจยังคงดำเนินเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ก็ผมก็มี ติดภารกิจนะครับ เดี๋ยวก็จะได้รีบทำนะครับนี่เปลือกเปลือกก็ทันว่าลำแก่นะครับเดี๋ยวเอาลงตรงนี้ แต่ก็ตอนแรกก็ต้องกวาดก่อนนะครับกวาดทำความสะอาดแล้วก็ลงแล้วก็ ให้พี่ชายปล่อยวัวนะครับช่วงนี้ติดภารกิจครับ ครับกับปัดกวาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวห่อ ห้ำแก่ลงนะครับเนี่ย ลำแก่ หนึ่งกระสอบ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตำ เทเรียบร้อยแล้วหนึ่งกระสอบนะครับ พอได้อยู่นะครับ จะเดินไปดู น้ำนะครับ ก็ ฟางตอนนี้ก็ทั้ง วัวทั้งอะไรก็ชนลงมาหมดแล้วนะ ยังไม่ได้เก็บเข้าที่นะครับฟางก้อนกลมก้อนนี้ครับ วัวขึ้นไปย่ำแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ วัวเรานี่เองนี่แหละ เตรียมเปิดน้ำไว้ให้วัวนะครับ ครับนี่เปิดน้ำไว้ให้วัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูแปลงหญ้าด้านล่างนะครับภารกิจประจำวันผมก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ คือเลี้ยงวัวนี่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับทีนี้ อันนี้คือ เสร็จหน้าที่แล้ว ก็คือรอนะครับรอ โอ้ยยังไม่เสร็จหน้าที่นะครับผมก็ต้องเดินลงไปดูแปลงหญ้าด้านล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปทำ อ่าย้ายท่อนะครับย้ายท่อ ย้ายท่ออะไรเสร็จถ้าไม่ได้ย้ายท่อหรือว่าไม่สูบน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอปล่อยวัวนะครับปล่อยวัวก็ อ่าคอกผมจะเป็นคอกที่ปล่อยสายที่สุดนะครับเพราะว่า หนึ่งให้ระบบ โซลาร์เซลล์อ่าเครื่องช็อตวัว รั้วไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยเครื่องช็อตวัวทำงานก่อนนะครับให้มีแดดออกก่อนนะครับถึงจะปล่อยวัวลงมาได้เพราะว่า วัวกับแปลงหญ้าของเราอยู่ด้วยกันนะครับถ้า ถ้าไฟไม่ช็อตนี่กลัว กลัวไม่กลัวนะครับ ต้องรอก่อนนะครับรอให้ระบบ ช็อตวัวโซลาร์เซลล์ทำงานก่อนนู่นแหละครับสองโมงกว่านั่นแหละครับ พี่ชายจะเป็นคนปล่อยนะครับถ้าเป็นปกติเสาร์อาทิตย์ผมก็เป็นคนปล่อยนี่นะครับถ้า ไม่มีธุระนะครับนี่ ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหญ้ามันมาเลสามงานตรงนี้นะ มาเช็คความเรียบร้อยนะครับว่ารั้วยัง อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมเดี๋ยววัวมัน พังรั้วออกไปนะครับ วัวก็ได้ลงแปลงหญ้านี่แหละครับมันมาเลนี่แหละแต่ว่ามันลงหลายวันแล้วมันก็ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยววนๆใส่กันตรงนี้แหละครับนี่ อยู่ในตรงนี้นี่ วัวก็ข้ามมาตรงนี้นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ ผมจะเอาลงแปลงนี้นะครับวันนี้ พักแปลงด้านล่างไว้ก่อนเพราะว่า รักษา ดูดูแลไปเป็นแปลงแปลงนะครับ น้ำต้นทุนช่วงนี้ไม่เยอะนะเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะเข้าระบบแล้วนะนี่ เดี๋ยวจะย้ายท่อแล้ว เดี๋ยวจะย้ายท่อมาตรงนี้ อ๋อท่อนี้ออกชึบโอเค เมื่อวานรถแปลงข้างล่างนี้ เดี๋ยวมันจะนานนะครับเหมือนว่า รอไปอีกสองสามวันก็จะนานให้แปลงด้านล่างรอดีกว่านะครับ เพราะว่ามันทำพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าปั๊มก็ ไฟฟ้าก็พังโซลาร์เซลล์ก็ ใช้ได้แค่ตอนกลางวันนะ ไม่ได้พ่วงไฟฟ้าด้วยนะ จะได้ซื้อ ปุ๋ยยูเรียมาหว่านด้วยนะ หว่านด้วยพ่นด้วยหว่านด้วยพ่นด้วยประมาณนี้นะ ไม่ได้เอา กุญแจมาเปิดดูปั๊มนะครับว่า เป็นยังไง น่าจะโอเคอยู่ผมมาเอาท่อก่อนนะครับท่อตัวนี้ น่าจะ นี่นะครับข้อต่อ ตอกบานแล้วก็ เรียบร้อยแล้ว ปิดท่อตรงนี้ไว้ก่อนนะครับท่อที่ระบายลงสระนะครับเราจะมี พาชมบรรยากาศนะครับที่ ทำงานเช้า อ่า ที่ทำงาน รดน้ำหญ้านะนี่ท่อเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ผ้าผ้ายัดท่อไว้ยัดไว้ให้มันเป็น ไอ้นี่เฉยๆนะครับ ไม่ได้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยัดไว้เฉย น้ำพอน้ำเยอะก็ระบายลงสระเหมือนเดิมนะครับ อุดไปแล้วไป ต่อทำงานแข่งกับเวลานะครับ ภารกิจช่วงเช้าต่อนะครับ เร่งรีบตลอดเลยนะครับ คนที่ มีเวลาทั้งวันนะครับ คือว่างทั้งวันตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันนะเขา เขาจะทำประสบความสำเร็จเร็วนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมผม มันคือบ่ไปใส่มาใส่ยักเทียนะครับ มันคือวนๆเวียนๆแต่อยู่ น้ำแปลงหญ้าหญ้ากับบ่งามมันทันทีก็นี่แหละครับผมก็มี งานประจำทำนะครับก็ต้องได้แบบ เจียดเวลามาทำเดี๋ยวผมจะต่อนี่ ต่อลงตรงนี้นะครับนี่ นี่ จากตรงนี้แหละ เดี๋ยว จากตรงนี้ไปตรงนี้จากหมองนี้หมองนี้โอ้ วางสอก่อนนะครับ นี้ก็ลงมา แปลงที่สูบใส่เมื่อวานนี้นะครับ เช็คสำรวจดูนะครับเมื่อวานนี้น้ำมันไหลย้อนกลับนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เต็มอยู่นะครับเนี่ย กินลงลึกมาฝั่งนี้แล้วแต่ว่ามัน เท่าที่สังเกตดูเมื่อวานมันไหลย้อนกลับเยอะมากเลยนะ ท่อนไหนท่อนสั้นวะ ผมลงมาเอาท่อนะครับ โอ้ ท่อนสั้นท่อนยาวเลย สีเท่ากันหมด นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังวางท่อนะครับเดี๋ยวขนท่อไปต่อก่อนนะครับนี่บรรยากาศนะครับนี่ ก็ทำงานแข่งกับเวลานะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ถึงนะครับต่อลงมาฝั่งนี้เสร็จแล้วไม่ถึงเดี๋ยวไปเอาข้อต่อสั้นมาอีกสักหน่อยนึงนะ น่าจะได้อยู่นะครับ หรือจะไม่ไปเอา หรือยังไงนะครับ ก็ช่างใจอยู่ น้ำลงตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ข้อต่อสั้นลงตรงนี้ตรงนี้ นี่ผมเปลี่ยวท่อสั้นมานะครับต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มแดดแล้ว ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศ เช้า โอเคครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ไปทำงานแล้วครับทีนี้ ดูต่อท่อเป็นยังไงบ้าง เอา ได้เท่านี้แล้วเอาโอเค ไป แล้วตอน เย็นกลับมาดูผลงานนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงนี้แหละ ตอนนี้เรากลับมาดูผลงาน บรรยากาศ ไป เช็คของเช็คอะไรเตรียมตัวไปทำงานนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ สำหรับใครที่มีข้อแนะนำ เพิ่มเติมสอบถามก็ สอบถามมาใต้คลิปได้เลยนะครับ รถตัดหญ้ารถม้อนฟาง ปลูกยงปลูกหญ้า บำรุงหญ้านะครับผมก็ให้คำแนะนำได้นะครับแต่ว่าอาจจะทำไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ จำกัดด้วยเรื่องเวลาเสาร์อาทิตย์ก็ คิดว่าจะได้ทำเสาร์อาทิตย์ก็บางเสาร์อาทิตย์ก็ติดภารกิจนะครับ ก็ ต้องไปทำงานประจำก่อนนะครับ ในส่วนของเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าการปลูกยงปลูกหญ้าก็ เรื่องหยิบย่อยก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะ งามเลยปีนี้น่าจะ แล้งนานคนก็บอกว่าแล้งฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับ สองเดือนแล้วก็ไม่ตกแล้วก็เริ่มเริ่มได้ คนที่มีแปลงหญ้ามีอะไรก็ได้รดน้ำแล้วนะครับคนที่มีความพร้อมก่อนก็ได้รดก่อนนะครับสำหรับผมเพิ่งจะมีความพร้อมก็ สะสมไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าปลูกหญ้าแล้วก็สูบน้ำใส่นะครับต้องหา แหล่งต้นทุนแหล่งน้ำทุกอย่างคือรายจ่ายหมดนะครับทั้งธงทั้งท่อนะครับ ก็นี่ก็ ไปแล้ว ปล่อยสายนี่นกจอกมากินเกือบหมดนะครับนี่ โอเคครับยังอยู่ในห่วง ลำแก่อยู่สวัสดีครับ